เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Roblox กับ map Driver <laughs> ยังไม่ค่อยชินปากนะครับกับ map Driver นะครับวันนี้ก็มีอัปเดตมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ truck นะครับเอออัปเดตนี้น่าจะเน้นเรื่องของการ truck อะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีรถใหม่มานะแต่ก่อนที่ผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ <laughs> หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่ออัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็หลักๆเลยน่าจะเป็นรถใหม่นะครับรถใหม่ก็คือนี่นะครับผมมีอยู่สามคันก็คือ Zoomer Casper แล้วก็ Fuel นะครับนี่ราคาก็อยู่ประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับผมนี่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับคันนี้ก็เป็น truck นะครับรู้สึกว่าถ้าเราเอาเนี้ยไปส่งของมันแบบแล้วก็ที่อัปเดตใหม่นะถ้าเอาพวกคันเนี้ยไปส่งของอ่ะมันจะได้แบบว่าเอ่อถ้าได้ truck ใหญ่นะถ้าเอารถ truck ใหญ่ไปส่งของอ่ะมันจะได้ตังค์คูณสองแล้วนะเออแต่นี้ผมยังไม่มีรถ truck มาพิสูจน์ให้ดูไงว่ามันจริงไหมนะครับผมเออเออแล้วก็เรื่องของ quest ใหม่นะครับผมนี่ก็คือรถของ quest ใหม่นะครับก็คือ Casper ที อาร์ ซี นะครับผมโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แรงม้าก็ผมว่าถ้าใช้เนี้ยส่งคือคือแบบได้เยอะมากนะได้ตังค์เยอะมากนะห้านาทีแล้วนะครับผม <laughs> ก็นี่คือเรื่องของ quest ใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาบอกกันว่าต้องทำอะไรอันนี้ก็ drift สะสมให้ครบ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็อ่า finish อันนี้คือสี่สิบเอ้ยส่งอ่ะส่งยี่สิบครั้งนะครับผมก็ส่งไปหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าแล้วก็สกอร์นะครับสกอร์นี้ก็คือ speed trap นะครับเราไปวิ่ง speed trap ให้ครบ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้ก็ส่งอาหารให้ครบนะครับสามสิบครั้งนะครับก็คล้ายๆกับก็คือเหมือนเหมือนไออันที่แล้วเลยแหละนะครับผมเออมีเวลาให้ทำถึงหกวันนะครับก็อาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ play ยี่สิบ race นะครับผมก็ไม่ยากนะอันนี้ผมจริงๆทำวันเดียวก็เสร็จนะครับผมถ้ามีคนช่วยนะแล้วก็อีกอย่างนึงที่อัปเดตก็หลักๆนะก็จะสามารถปรับพวก time อย่างนี้ได้นะครับนี่ปรับอย่างนี้ได้นะฮะซึ่งเมื่อก่อนผมว่ามันมันน่าจะมีแล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการกลับมาของโหมดนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันมีเปล่าเพราะผมเพิ่งมาเล่นนะครับอันนี้ก็ผมปรับ auto ไปแล้วกันนะครับหรือว่าใครอยากให้มันสว่างตลอดก็ปรับ day หรือว่าไม่อยากให้ฝนตกก็อย่างนี้ได้นะครับเออผมปรับไว้อย่างนี้ด้วย <laughs> อยากให้มันดึกเดี๋ยวค่อยมาปรับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสนามฟุตบอลอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไออัปเดตสนามฟุตบอลเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับเออเดี๋ยวขออนุญาตไปดูสนามฟุตบอลก่อนอ่ารู้สึกเหมือนจะเจอแล้วนะน่าจะขับต้องขับไปทางนู้นนะครับผมเรื่องของสนามฟุตบอลนะน่าจะอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับแบบว่านี่ไงนี่เออเจอแล้วนี่ก็คืออัปเดตแบบเป็น map นะครับตอนแรกมันเป็นโล่งๆนะครับผมเออแล้วก็เราสามารถเตะได้นะครับผมมาเตะบอลได้นะครับเออ Driving มีหรือเปล่า <laughs> Driving แล้วก็มี truck อยู่ตรงนี้ด้วยเออก็มี truck อยู่ตรงนี้เออนะครับผมเออแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยถ้าสมมุติเราส่งอันนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วเราใช้ truck ใหญ่อะมันน่าจะคูณสองนะเนี่ยเนี่ยมันคือตังมันขึ้นเยอะนะตอนแรกมันน่าจะตันอยู่ที่หมื่นกว่านะครับเออนี้มันก็แบบเพิ่มมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลองมาส่งสักรอบนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงเอาจริงอัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้ผมเออก็มีรถใหม่แล้วก็เงินคูณสองแล้วก็ปรับ daytime ปรับอะไรได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้มันก็อ๋อ truck นี้ผมไม่รู้ว่าเป็น truck ใหม่หรือเปล่าน่าจะมีแบบแล้วก็มีอีกสี่อันนะครับมีสี่ new ไอ้ truck เนี่ยมีสี่ สี่อันอ่ะสี่ trailer อ่ะเออมาใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอันไหนบ้างนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะอยู่หนึ่งในสี่อันที่มาใหม่นะครับเออผมคิดว่างั้นนะตอนนี้ก็คือติดแล้วอ่ะอ่ะอันแรกก็คืออันนี้นะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าอีกอันน่ะเราจะได้อันเป็นอันใหญ่เปล่าอ่ะยังนะครับยังยังเราไม่รู้ว่าอันใหม่คืออันไหนบ้างนะ <laughs> ชึบอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอันใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมจะเอาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันอ่ะได้อันเดิมนะครับชึบปึ๊บอันนี้ก็ไม่รู้อันเดิมหรือเปล่านะครับอ่ะกดดูใครที่รู้ก็นั่นแหละนะครับน่าจะมีอัปเดตตรงนี้ด้วยอันนี้อันนี้อันเดิมอันนี้อันเดิมจำได้ชึบมาอันสุดท้ายโอเคอันนี้พอแล้วนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ปรับเป็นกิโลเมตรไว้นะครับเออจะได้ดูง่ายๆหน่อยนะครับปรับเป็นไมล์มันจริงๆระยะทางก็เท่ากันเลยนะครับเออไม่มีผลอะไรโอ้คือแบบขับอย่างยากนะครับ <laughs> แต่รถผมค่อนข้างจะแรงไงคันนี้นะครับถึงจะมี truck ก็แรงนะครับผมมือนี่ใครอยากมาเตะบอลก็มาได้นะครับ <laughs> เกมนี้มีเตะบอลด้วยนะครับอันนี้หูน่าจะส่งบนเขาอะเฮ้ยไม่ถึงนึเฮ้ยอ๋อเออขึ้นเขาไปหน่อยนึงชึบอ๋อไม่ต้องขึ้นดิอ๋อส่งตรงนี้ส่งตรงนี้โอ้โหเหินเหินขึ้นนะครับอืมเหินขึ้นนะครับบอกเลยโคตรจะเท่นะครับโคตรจะเท่โอเคตั้งลำก่อนตั้งลำ <laughs> ดูดิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับโอ้โอ้อย่างนี้ถอยหลังอย่างเงี้ยโคตรยากนะครับมันแบบส่งยากมากคือ truck เป็นอะไรที่แบบผมส่งไม่ถนัดสุดๆเลยนะครับเอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำมาอย่างนี้กันมันเลยอ่ะคือแบบรถแรงเกินชึบอ่าอย่างนี้เออได้ได้ต้องตั้งลำมาเป็นวงกลมอันนี้ก็ได้มาถึงหมื่นหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผมทิปก็ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> โคตรจะโหดนะครับผมโอเคผมสำหรับการอัปเดต Driveworld ก็มีประมาณนี้ผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมปุ่ม Super Thanks กันด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ